โค้ชปูครับต้องบอกว่านัดแรกในการชิงตั๋วใบที่3ในการขึ้นสู่ไทยลีก2ตอนนี้มหาสารคามนัดแรกเก็บชัยได้ 2-0 พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งครับครึ่งแรกเรามีโอกาสเยอะมากแต่เราก็ได้แค่สกอร์เดียวแต่เราก็กลับมาได้อีกลูกหนึ่งก็ขอบคุณน้องๆที่ทำงานเต็มที่แต่งานมันยังไม่จบมันอยู่อีกแบบหนึ่งที่เราจะต้องกลับไปเล่นที่พัทลุงผมก็มั่นใจในคุณภาพของเรา ครับผม
มองว่าสกอร์นำที่ 2-0 นี่ ถือว่าขาดไหมครับสำหรับในการที่จะกลับไปเยือนพัทลุง FC
เอาง่ายๆเลยแมตช์หน้าผมสตาร์ทแค่ 0-0 ถือว่าผมไปเล่น 0-0 แต่ไม่ว่าเราจะ มีคะแนนเหนือหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ยังมั่นใจว่า
Let's go go!
เราขอสกอร์ที่บ้านพัทลุงลูกหนึ่งครับผม
วันนี้ต้องบอกว่าหลายๆช็อตที่ลูกเกมยังมีลูกน้องยังมีปัญหาอยู่นี่มองว่ายังมีต้องข้อแก้ไขก่อนที่จะไปเยือนพัทลุง FC ไหมครับ
คือเราต้องรัดกุมกว่านี้ นะวันนี้เราก็เปิดพื้นที่เขาเล่นอยู่ เปิดพื้นที่ให้กับมิดฟิลด์เขาอยู่แต่ แมตช์หน้ามันจะไม่มีพื้นที่เล่นเพราะเราจะ ทำงานบ้านตรงนี้ครับผม
มันต้องใช้การเดินทางที่ยาวมากเชิญชวนแฟนปูม่วงมหานการนะครับในการจะไปฉลองที่พัทลุงครับ
ก็เชิญชวนแฟนบอลมาให้กำลังใจทีมฟุตบอลสารคามผมรู้ว่ามันเป็นงานหนักของเราแต่เราจะพยายาม ทำงานที่มันหนักนี่แหละแล้วก็น้องๆทุกคนก็มั่นใจแล้วเราก็จะทำงานหนักเพื่อเป้าหมายของทีม